และนี่นะคะก็คือเคล็ดลับในเรื่องของการดูแลผิวตัวของแอนนะคะ B Secret Royal Bird Nest นะคะ ซึ่งเป็นหัวเชื้อกลูต้านะคะ อย่างเข้มข้นเลยนะคะ แอนใช้เป็นประจำทุกๆวันเลยนะคะ หลังจากอาบน้ำนะคะ นี่เนื้อก็จะเป็นประมาณนี้นะ นี่เป็นน้ำตบแบบนี้ค่ะ นี่ตบเป็นประจำทุกๆวันเลยนะคะ ตบลงไปแบบนี้นะคะ ผิวเนี่ยก็จะดูชุ่มชื้นนะคะ ดูฉ่ำวาวมากๆเลยนะคะ ใช้เป็นประจำทุกๆวันเนี่ยนะคะ ก็จะรู้สึกได้เลยว่าผิวเนี่ยแลดูสว่างกระจ่างใสมากยิ่งขึ้นนี่เปรียบเทียบไปดูเลยนะคะ ข้างที่ใช้กับยังไม่ได้ใช้ ใช้ปุ๊บเนี่ยนะคะ ผิวก็จะแบบฉ่ำวาวปั๊บเลยนะคะแหมปกติที่อยู่คนเดียวนะคะ ก็จะแบบโอ้ยอยู่ในห้องน้ำก็คือระบบแก้ผ้าอาบน้ำทาไปทั้งตัวแบบนี้เลยนะคะ นี่แหละค่ะก็คือเคล็ดลับนะคะ การดูแลผิวตัวของแอนนะคะทาเพียวๆลงไปเลยค่ะ จบในขวดเดียวเลยนะคะ ถ้าใครคนไหนที่อยากพิสูจน์นะจ๊ะอยากมีผิวฉ่ำวาวแบบนี้ ลองดูแล้วกันนะคะ B Secret Royal Bird Nest ค่ะ